สวัสดีค่ะ พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงกระแสบันเทิง อัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้ รัญญาจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องแก้ม สุภิสรา เชื่อว่าต้องถูกใจ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ตามส่งกำลังใจให้กับน้องแก้มอย่างแน่นอน เมื่อวันที่ สี่ เมษายน น้องแก้มนำโพสต์ของคุณปอเปี๊ยะมาแชร์ไว้ มีข้อความที่คุณปอเปี๊ยะโพสต์ ตีสนิทติดเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะสุดปลื้ม ได้เจอลูกสาวแห่งชาติ อย่างน้องแก้มที่บอกเลยว่า ตัวจริงน้องน่ารัก นิสัยดีมาก ฝากแม่ๆพ่อๆติดตามด้วยนะคะ เร็วๆนี้ในช่วงตีสนิทติดเปี๊ยะ รายการห้องข่าวบันเทิง ทุกวันพฤหัสบดี เวลา เก้าโมงเช้า ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ที่นี่ที่เดียว ส่วนน้องแก้มเองก็มีโพสต์ไว้ด้วยนะคะว่า พี่ปอเปี๊ยะน่ารักมากๆค่ะ พลังบวกล้นหลาม ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีของน้องแก้มสุภิสราที่รัญญาจะนำมาส่งต่อให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ได้รับทราบและติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ